วันศุกร์นี้นะคะอีก 3 วันค่ะพรรคเพื่อไทยก็จะมีการประชุมเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่คำถามตัวใหญ่ๆก็คือเมื่อคุณแพทองธารลาออกไปแล้วเนี่ยหัวหน้าพรรคคนใหม่จะชื่ออะไรคะพี่สำราญ
4 คนเมื่อวานเราวิเคราะห์กันไปแล้วส่วนหนึ่งนะแต่มันยังไม่เต็มอิ่มนะ ทางทีมงานบอกว่าเอานักวิชาการอีกสักท่านหนึ่งมาวิเคราะห์ดูนะรวมทั้งสถานการณ์อื่นๆด้วยน้องหมิวที่เกี่ยวข้องทางการเมือง
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกับดร.พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะคะตอนนี้อาจารย์พิชัยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมิวคุณสำราญและท่านผู้ชมครับ
ก่อนไปพรรคเพื่อไทยนี่เอาสภาพการการเมืองโดยรวมก่อนตอนนี้นี่เท่าที่อาจารย์พิชาดูแล้วนี่ การขยับขับเคลื่อนของแต่ละพรรคในการเตรียม สู้รบการเลือกตั้งต้นปีหน้านี่เป็นยังไงบ้างครับเข้มข้นไหม
ก็มีความเข้มข้นนะคุณสำราญ มีช่วงนี้เนี่ยก็คงจะมีการคัดเลือกตัวผู้สมัคร ที่จะลงในระดับเขตของพรรคต่างๆกัน อย่างเข้มข้นแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คงจะมีการคิด นโยบายคิดสโลแกนอะไรต่างๆในการหาเสียงกัน รวมทั้งอาจจะคิดในการที่จะดึงบรรดาสสที่มีศักยภาพในเขตเลือกตั้งเนี่ยให้เข้ามาสังกัด พรรคตัวเองมากที่สุดเพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างชัยชนะ นะครับอันนี้ก็คือภาพที่เห็นนะก็มีความคึกคักอยู่ครับ
พรรคไหนนี่ น่าจับตามองเป็นพิเศษไหมฮะนอกจากพรรคภูมิใจไทย
ก็พรรคหลักๆที่จะเป็น ที่เป็นคู่แข่งกันทางการเมืองในขณะนี้เนี่ย ก็จะมี ลำดับแรกเนี่ยก็คือคงเป็นพรรคประชาชน
ครับ
ซึ่งก็คงจะ มีกระบวนการคัดเลือกตัวผู้สมัครในระดับเขต ก็มีความเข้มข้นพอสมควร แล้วก็รวมทั้งมีการผลิตนโยบาย ธีมในการที่จะหาเสียงแล้วก็ใช้แคมเปญก็เราก็ เริ่มที่จะเห็นปรากฏออกมาบ้างแล้ว
ครับ
ส่วนพรรคที่สองก็คงจะเป็นภูมิใจไทย ภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้เขาก็โฟกัสอยู่สองพื้นที่ก็คือพื้นที่ของความเป็นรัฐบาล ที่พยายามที่จะสร้าง นโยบายเพื่อที่จะกอบโกยคะแนนให้เป็นกอบเป็นกำ
ค่ะ
ให้เข้ากับพรรคตัวเองมากที่สุดแต่ไม่ว่าจะเป็นนโยบาย อะไรล่ะคนละครึ่ง plus อะไรของเขา
ครับ
รวมทั้งพยายามที่จะ สร้างสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชา
ครับ
ในขณะเดียวกันในแง่ของการ ดึงคนเข้ามาสังกัดพรรคเนี่ยผมคิดว่าเขาก็คงจะมีการ เชื่อมโยงต่อสายสร้างเครือข่ายแล้วก็คงจะพยายามดึงเอาบรรดาสสประเภทบ้านใหญ่ที่มีศักยภาพ รวมทั้งมีการเดินสายไปพูดคุย ชักชวน สส ต่างๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นทั้งในภาคใต้ที่คุณพิพัฒน์ก็ไป ชักชวนอดีตสสประชาธิปัตย์ หรือว่าใน ภาคอื่นๆภาคอีสานก็คงจะมีการดำเนินการในทำนองเดียวกัน
ขออนุญาตข้าม
ใน ส่วนพรรคครับ
ขออนุญาตข้ามมาที่ประชาธิปัตย์เลยอาจารย์เป็นยังไงประชาธิปัตย์ พรรคสีฟ้าเที่ยวนี้นี่
ประชาธิปัตย์ก็พยายามที่จะ ฟื้นภาพลักษณ์จุดยืนของพรรคแบบเดิมเพราะว่าปี 2500 ตั้งแต่ 62 จนถึง 66 เนี่ย ภาพลักษณ์ของประชาธิปัตย์เนี่ยก็ไปผูกโยงกับเครือข่ายอำนาจเดิม
ค่ะ
มากจนเกินไปแล้วก็พรรคก็มีลักษณะแปรสภาพเป็นพรรค แบบทุนท้องถิ่น มันทำให้จุดยืนแต่เดิมของพรรคที่เป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยมันสูญเสียไป
ครับ
ทีนี้พอคุณอภิสิทธิ์เข้ามาเนี่ย ก็พยายามรื้อฟื้นจุดยืนอันนี้ขึ้นมา อย่างชัดเจน แต่ทีนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะดึงคะแนนเสียงได้เนี่ยก็คงจะดึงได้ในแง่ของปาร์ตี้ลิสต์ที่อาจจะดึงคนที่เคยเลือกพลเอกประยุทธ์อะไรต่างๆ กลับเข้ามาได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
หรืออาจจะดึงคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมแต่ไปสนับสนุนพรรคก้าวไกลในอดีตมาได้อีกส่วนหนึ่ง แต่ผมประเมินว่าก็คงจะ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 2-3 ล้านเสียงในแง่ของปาร์ตี้ลิสต์ส่วนในแง่ของสสเขตนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าทางคุณอภิสิทธิ์และก็ทีมประชาธิปัตย์ในยุคนี้เนี่ยดูเหมือนว่า จะไม่ได้เน้นการเมืองแบบเดิมที่อาศัยเครือข่ายหัวคะแนน ดังในอดีต
ครับ
ซึ่งเป็นขาหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
มันอาจจะทำให้ โอกาสที่จะได้สสเขต มาเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยเพราะงั้นโดยประชาธิปัตย์เองประเมินอย่างเต็มที่แล้วก็คงจะได้ประมาณ10กว่าที่นั่งคุณสมบัติ
โอ้โห
สสปาร์ตี้ลิสต์นี่ได้คะแนน 2-3 ล้านเลยเหรอคะอาจารย์
ถ้า 3 ล้าน
เยอะนะ
ก็คือประมาณ10กว่าที่ประมาณ10ที่นั่งคุณหมิวคุณว่า
เสียงก็ 3 ล้านเสียงก็ 10ที่นั่ง10 ที่นั่ง
เพราะว่าจากเดิมเนี่ยครั้งล่าสุดเห็นว่าประมาณ
ครับก็คือ
900,000 ใช่ไหมคะ
3ที่
ใช่ก็
อ๋อ
3ที่นั่ง
คือขึ้นมาเยอะไงแต่ผมประเมินว่าเขาจะขึ้นมา
อันนี้ให้เต็มเต็มแม็กเลย
คือคะแนนเฉพาะคะแนนรวมไทยสร้างชาติในภาคใต้เนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ได้ 1.4 ล้านเสียงในภาคใต้
อืมค่ะ
แต่ผมคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมีโอกาสที่จะดึงคะแนน 1.4 ล้านเสียงของรวมไทยสร้างชาติในภาคใต้เนี่ยกลับมาหนุนประชาธิปัตย์คืออย่างน้อยๆก็ได้คงจะได้มาอีกประมาณสัก1 ล้านอ่ะ
อืมมันจะไม่เทไปภูมิใจไทยเหรอคะ
ก็รวมแล้วถ้า3 ล้านทานโทษ ถ้าปฏิริษี3 ล้าน10คนสสเขตนี่โอกาสที่จะถึง10คนก็เหนื่อยนะอาจารย์
เหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อย
โอ้ถ้าแบบนี้ก็
ก็คงประมาณ10 กว่าที่นั่นแหละคุณสำราญที่ประเมินแบบนี้แบบ
โอ้โห แสดงว่าจาก25จะไม่ถึง20แบบนี้คุณอภิสิทธิ์คงเหนื่อย
ครับคือต้องเข้าใจอย่าง25คราวที่แล้วเนี่ยเขาได้สสเขตมา21นะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ใช้สสได้มาเนี่ย ไม่ได้มาเพราะชื่อพรรคแต่ได้มาเพราะการสนับสนุนทรัพยากร อย่างมากมายไปช่วงชิงมา
อืมอืม
แต่คราวนี้เนี่ยถ้าตัดทรัพยากรตรงนั้นออกไปเนี่ยมันก็เหลือแต่ปาร์ตี้ลิสต์เป็นหลัก
ครับ
แล้วการต่อสู้ในระดับเขตในภาคใต้ในยุคปัจจุบันเนี่ย มันเข้มข้นไปด้วยกระสุน
โอ้โหเอาละ
อย่างที่คุณสำราญก็รู้ดีนะครับ
<laughs> เอาละทีนี้ก็มาถึงเพื่อไทย นะที่เขาจั่วเอาไว้หัวแถวเพื่อไทยรอบนี้ใครจะเข้าวินจะฉายแสงจะคลังแสงหรือจะอมรวิวัฒน์หรือจะสีแก้ว หรืออาจจะเป็นคนอื่น
ครับ
ตอนนี้มีสี่เต็งอาจารย์
คือคุณจาตุรนต์นั้นเนี่ยเป็นคนที่กลุ่มเสื้อแดง ให้การสนับสนุน
ค่ะ
และเป็นเพราะว่าเขามีภาพลักษณ์ในเชิงประชาธิปไตยกลุ่มนี้เนี่ยก็พยายามที่จะดึง ภาพลักษณ์ตรงนี้มาขายอีก แต่ว่าคุณจตุรนต์เขาก็มีจุดอ่อนก็คือเขาไม่มีเครือข่ายสสประเภทบ้านใหญ่
ครับ
คุณ สุทิน อันนี้น่าจะเป็นสสทางกลุ่มภาคอีสาน
สารคาม
ให้การสนับสนุนในฐานะเป็นพี่ใหญ่
ครับ
อือฮึค่ะ
ของสสอีสาน ก็คงจะได้สสอีสานจำนวนหนึ่ง ให้การสนับสนุน สองคนนี้ ก็มีความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้ใกล้ชิดกับทางบ้านจันทร์ส่องหล้าเท่าไหร่นะ
ครับ
ส่วนคุณ ใครล่ะคนที่สามคุณชลน่าน
ค่ะคุณหมอชลน่าน
เนี่ยก็น่าจะเป็นสสภาคเหนือบางส่วนให้การสนับสนุนแต่ว่า ดูแล้วเนี่ยโอกาสน้อย เพราะว่าฐานของสสอื่นๆค่อนข้างจะมีน้อย
ค่ะ
ส่วนคุณจุลพันธ์
ครับ
ทำข่าวก็คือมีความใกล้ชิดกับทางบ้านจันทร์ส่องหล้า
ครับ
แต่ว่าก็อาจจะมีจุดอ่อนก็คือว่าไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับสสทางอีสาน
อืม
ได้เหมือนกับคุณ
ครับ
สุทิน เพราะฉะนั้นสี่คนนี้ก็มีจุดแข็งจุดอ่อน ด้วยกันทั้งสิ้นแต่ว่า สี่คนนี้ ไม่ใช่เป็นสี่คนที่จะสามารถระดมทรัพยากรหรือว่าระดมทุน เข้ามาในพรรคได้เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าสี่คนนี้ขึ้นมาเนี่ย คนที่จะต้องจัดสรรทรัพยากรให้ ใช้ในการหาเสียงเนี่ยก็ต้องมาจากบ้านจันทร์ส่องหล้านี่เป็นหลัก
ครับ
ส่วนทางอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็คุมทรัพยากรอยู่เนี่ยไม่ปรากฏชื่อ ก็คือกลุ่มทางคุณสุริยะคุณสมศักดิ์
อืม
กลุ่มนี้เนี่ยภาพลักษณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามีทุนหนาแน่น
อืม
พอสมควรแล้วก็เป็นกลุ่มที่ พร้อมที่จะออกจากพรรคเพื่อไทย ได้ทุกเวลาถ้าเขาประเมินว่าสถานการณ์ ของพรรคเพื่อไทยไม่เอื้อต่ออนาคตทางการเมืองของพวกเขา
ถ้าย้อนไปสี่คนสี่ชื่อเมื่อกี้นี่อาจารย์พิชัยให้น้ำหนักไปที่ใครฮะ คุณหนิมจุลพันธ์เปล่าฟังซุ้มเสียงเนี่ย โอ้ความเป็นไปได้
คือถ้า มันก็ต้องมองอนาคตนะ คือถ้าดูแล้วเนี่ยคือคนที่ใกล้ชิดกับบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยมีโอกาสมากที่สุดในกรณีแบบนี้เนี่ยถ้าเราประเมินจากภายนอกก็น่าจะเป็นคุณจุลพันธ์
ครับ
ที่น่าจะมีความใกล้ชิดกับบ้านจันทร์ส่องหล้า
อืม
แต่ว่าก็นั่นแหละก็คือภาพมันก็ได้คุณจุลพันธ์มาภาพของพรรคเพื่อไทยที่เขาจะพยายามรื้อฟื้นขึ้นมาในฐานะที่เป็นพรรคที่สนับสนุนประชาธิปไตย มันก็คงจะไม่ได้ภาพตรงนี้เท่าไหร่นะ
อืมอืมแหม
คุณจุลพันธ์นี่ จะมีกระแสเหรอคะคือการสู้กันในยุคนี้มันก็ต้องแบบอ่ะพูดตรงๆนะหัวหน้าพรรคมันก็ต้องขายได้เนาะอาจารย์เนาะ
ไม่มีครับไม่มีกระแส ไม่มีกระแสแล้วคือพรรคเพื่อไทยในขณะนี้เนี่ยไม่สามารถสร้างกระแสได้แล้วคุณบิ๊ก
เหรอฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะมองเป็นปัจจัยรองไป
เอาเหรอคะ
แล้วก็เอาเรื่องของ ฐานเดิม ที่ยังมีอยู่อย่างการสำรวจของนิด้าโพลล่าสุดเนี่ยก็คือ 13%
อืม
อืม
ฐานเดิม
อ๋อไม่สนกระแสแล้ว
แล้วก็พยายามที่ เพราะว่าอย่างการเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ย เขาได้ 29%
ค่ะ
เพราะเนี่ยเท่ากับว่าไอ้กระแสเนี่ยหายไปประมาณ 17% มันก็เหลือแค่ 13% ไอ้ 13% เนี่ย เราก็มองภาพง่ายๆเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเพราะว่าคะแนนนี้เนี่ยมันเท่ากับคะแนนที่พลเอกประยุทธ์เคยได้เมื่อปี 66แล้วก็ดูสสรวมไทยสร้างชาติว่าได้เท่าไหร่
อืม อ่า
หรือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างนี้ไหมคะพรรคอาจจะไม่ได้แบบซีเรียสมากว่าหัวหน้าพรรคเป็นใครเพราะว่าสุดท้ายแล้วจุดที่จะเป็นจุดขายคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
สามชื่อ
คือภายใต้การประเมินว่าพรรคไม่สามารถสร้างกระแสเพิ่มขึ้น แต่ไม่ว่าเอาใครมา อันนั้นเนี่ยเขาจะไม่สนใจว่าหัวหน้าพรรคเป็นใคร
ครับ
แต่เขาจะสนใจว่าจะมีทรัพยากรเท่าไหร่ที่จะลงไปต่อสู้กันในระดับเขตมากกว่า
อืม
หัวหน้าพรรคมีทรัพยากรแคนดิเดตค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง
เขาไม่ขายอาจารย์พิชัยคิดว่าเขาไม่ขายแคนดิเดตเหรอต้องขายด้วยสิ
ก็เอาคนที่มันพอดูได้เท่านั้น
เหรอ
ไม่ได้เอาคนที่แบบจะสามารถที่จะมาสร้างกระแสอะไรให้มันดูหวาได้เพราะว่า ยังไงมันก็ปั้นไม่ขึ้นอ่ะคุณสำราญ
แสดงมองข้ามช็อตนี่
เพราะงั้นเนี่ยก็เอาคนที่มันดูดี พอสมควร
อาจารย์กำลังวิเคราะห์ว่ารอบหน้าเนี่ยเพื่อไทยไม่ตั้งเป้าเป็นนายกเป็นอะไรหรอกขอเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเท่านั้นประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ผมประเมินว่าโพสิชันทางการเมืองก็จะเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้น
เขาจะทำตัวเองเป็นพรรคตัวแปร
อ๋อ
และพร้อมที่จะเข้าร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นทางพรรคประชาชนมาหรือว่าพรรคภูมิใจไทยมา
ทำตัวเป็นพรรคตัวแปรอ๋อใครๆก็ต้องเลือกฉัน อย่างนั้นใช่ไหมใครๆต้องเลือกเพื่อไทยประมาณนั้น
ใช่ ประมาณนั้นครับ
โอ้โห
โอ้ยแต่นี่มันไม่ใช่พรรคเพื่อไทยที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะการเป็นแค่พรรคตัวแปรเนี่ยอาจารย์
ใช่ใช่
ใช่ครับ นั่นเป็นความเป็นจริงที่เขาอาจจะ ต้องยอมรับมั้งเพราะว่าถ้าไม่ยอมรับก็คงจะทำอะไรไม่ได้
มีบางกระแสว่าจะเอาคุณประเสริฐจันทรรวงทองมาเป็นเลขาธิการพรรคนี่ก็พอใช้ได้ไหมอาจารย์
ก็คงได้บางส่วนแหละเพราะว่าฐานะทางเศรษฐกิจของคุณประเสริฐเนี่ยก็ อาจจะดีกว่าคนอื่นๆ
อ๋อ
ที่เป็นตัวเลือกอยู่ในขณะนี้ก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็คงจะมันไม่คือคนเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยมันก็ต้อง อะไรล่ะเพื่ออำนวย ทรัพยากรต่างๆให้กับสมาชิกพรรคที่จะไปต่อสู้เนี่ยมากกว่าคนอื่นๆนะ
อืมโอ้ฟังแล้วนี่ สรุปว่าเพื่อไทยไม่มีจุดขาย ในสมัยหน้าเลย เกือบประมาณนั้นได้เลยนะฮะ
คือจุดขายที่จะให้กลายมาเป็นพรรคลำดับหนึ่งหรือลำดับสองเนี่ย
ไม่มี
เขาไม่มีศักยภาพแล้วในการประเมินของผมนะ
อือฮึค่ะ
ครับครับ
ตอนนี้ศักยภาพของเขาคือพยายามที่จะตรึงให้ได้ลำดับที่3หรือลำดับที่ 4อย่าให้ตกไปกว่านั้น
ครับ เพื่อเป็นพรรคตัวแปร
ซึ่งเขาก็อันนี้ก็ยังมีศักยภาพอยู่
อืมค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสุริยะออกไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาหลัก
เอาแล้วค่ะ
โอเค ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์พิชัยนะคะ ถือว่าประเมินพรรคเพื่อไทยได้น่ากังวลเหมือนกัน
คือดำรง ตนเพื่อเป็นพรรคตัวแปร
นี่จากพรรคแกนนำรัฐบาล
ใช่ใช่ไม่ได้เป็นพรรคผู้นำที่จะอะไรตั้งรัฐบาลเองแล้ว
อีก3วันค่ะเดี๋ยวทราบกันแล้วว่าใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปของพรรคเพื่อไทยนะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของจับตาประเทศไทยแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ